สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ยี่สิบสี่ข้อห้าข้อหกนะครับและเชื่อว่าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าที่ให้หัวข้อว่าผลของคนที่นมัสการอย่างถูกต้องคงจะจำได้ว่าข้อที่สามข้อที่สี่เนี่ยนะครับคุณสมบัติของคนที่ติดตามพระเจ้าหรือนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องคือคนทำสิ่งถูกต้องมีใจบริสุทธิ์คิดอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับไม่ไปทำตามสิ่งเท็จไม่ไปให้ค่านิยมของโลกนี้มาดึงเขาไปเขาต้องเป็นคนพูดจริงสัญญาจริงเชื่อได้จริงนะครับ และเมื่อเป็นแบบนั้นผลจะเป็นอย่างไรอธิษฐานที่กันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าให้ข้าพหลายตระหนักว่าผลของคนที่นมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนั้นส่งผลมากมายเพียงไรขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรที่ข้าพหลายจะเข้าใจพระวจนะของพระองค์และจะรับพระวจนะของพระองค์ไปในชีวิตอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอย่างที่ได้กล่าวแล้วตั้งแต่ต้นนะครับว่าการนมัสการพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่การแสดงออกมาภายนอกแต่คือชีวิตของเขาและคนที่มีชีวิตที่ถูกต้องพระคัมภีร์บันทึกอย่างนี้ในข้อที่ห้าข้อที่หกผมอ่านจากหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับบอกว่า เขาจะรับพรจากพระเจ้าและความยุติธรรมจากพระเจ้าแห่งความรอดของเขาอย่างนี้แหละเป็นพวกที่เสาะพระองค์หน้าของท่านนะ ยาโคบจากพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงผลของคนที่นมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องสามประการด้วยกันอันที่หนึ่งนะครับก็คือรับพระพร อันที่สองรับความยุติธรรมอันที่สามรับสิทธิในการทรงเลือกของพระเจ้านะครับตอนนี้เรามาดูด้วยกันอันที่หนึ่งคือรับพระพรพระพรมาจากภาษาเดิมว่าบราคาบราคาแปลว่าอวยพร บราคายังแปลว่าความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จความมั่งคั่งการเฟื่องฟูหมายถึงว่าคนที่นมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องดำเนินชีวิตตามข้อสามข้อสี่คือมีชีวิตที่ทำถูกต้องใจบริสุทธิ์ให้เกียรติพระเจ้าอย่างแท้จริงไม่ไปตามโลกนี้พูดจริงสัญญาจริงเชื่อได้จริงเนี่ยนะครับคนเหล่านี้เนี่ยอันแรกก็คือเขาจะรับพรจากพระเจ้าดังนั้นเองคนที่จะเข้ามานมัสการพระเจ้าและรับพร ไม่ใช่คือทุกคนที่เข้ามาโบสถ์นะฮะ คนเข้ามาโบสถ์อาจจะไม่ได้นมัสการแต่คนที่มาโบสถ์คือชีวิตของเขา เราต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เน้นในพระคัมภีร์ตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมจนถึงพระคัมภีร์ใหม่เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับพระเจ้าเพราะพระเจ้าต้องการการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริงเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วพระคัมภีร์บอกว่าพระพรก็จะเกิดขึ้นคำคำนี้ถูกใช้กับพระคัมภีร์สดุดีบทหนึ่งร้อยสามสิบสามข้อที่สามได้พูดถึงพระเจ้าทรงบังคับบัญชาพระพรคือชีวิตจำเริญเป็นนิจคำว่าพระพรในนี้พระคัมภีร์เปรียบเทียบเหมือนกับน้ำค้าง ที่ชุ่มชื่นที่มาจากเฮอร์มอน นะครับขอบคุณพระเจ้าครับ พระเจ้ากำลังตรัสกับเราบอกว่าคนที่ติดตามพระเจ้าอย่างถูกต้องนมัสการพระเจ้าอย่างจริงใจเนี่ยนะครับ เขาก็จะได้รับ พระพรเหมือนกับน้ำค้างที่เกินความเข้าใจพระคัมภีร์บอกว่ามีชีวิตจำเริญเป็นนิจด้วย อันที่สองครับก็คือรับความยุติธรรม อันที่สองเนี่ยนะครับในพระคัมภีร์ได้ใช้คำว่าเทสเดคาก็คือมาจากรากศัพท์ว่าเทสเด็กซึ่งหมายถึงเขาจะรับการตัดสินจากพระเจ้าด้วยความยุติธรรม ความเหมาะสมความชอบธรรมความดีงามของพระเจ้าในตอนนี้ได้บอกว่าคนที่ นมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องสิ่งที่เขาทำพระเจ้าก็จะยุติธรรมกับเขา นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเรานมัสการพระเจ้า ร้องเพลงและพระเจ้าจะเป็นผู้ปกป้องเราไม่ใช่นะครับมันต้องอยู่ที่เราทำด้วยถ้าเราทำไม่ถูกต้องเราก็จะไม่รับความยุติธรรมจากพระเจ้า นะครับเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้ายุติธรรมเสมอ สิ่งที่สามก็คือการรับสิทธิในการทรงเลือกของพระเจ้าตอนนี้จะใช้คำว่าโอยาโคบในภาษาเดิมนะฮะยังแปลว่า O God of Jacob ซึ่งหมายถึงว่าโอพระเจ้าของยาโคบ พระเจ้าพระองค์ทรงเลือกชนชาติอิสราเอลและเมื่อเราเองนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องมันกำลังบอกเราบอกว่าพระเจ้าพระองค์ก็จะเลือกคนนั้นเพราะเขาได้เลือกที่จะติดตามพระเจ้าดังนั้นเองบางครั้งเราอาจจะทำผิดพลาด พระเจ้าเลือกเราก็จริงเราอาจจะผิดพลาดกลับใจสิครับเพราะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการพระเจ้าเลือกทุกคน ที่ยอมติดตามพระองค์แต่พระพรจะไม่เกิดขึ้น แม้พระองค์จะเลือกเขาก็ตาม ถ้าเขาไม่ได้นมัสการอย่างถูกต้อง จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับ เราเป็นลูกของพระเจ้าทุกคนที่เชื่อเป็นลูกพระเจ้าแต่คนที่ทำตามคำของพระองค์จะรับพรรับความยุติธรรมจากพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรครับอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้า ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ ได้เตือนเขาทั้งหลายทุกคนว่าในการรับใช้พระเจ้าในการติดตามพระเจ้าสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ไม่ใช่คือเพียงแค่การ นมัสการตามพิธีกรรมทางศาสนา ขอโปรดให้ชีวิตข้าหลายเป็นชีวิตที่จะรับผล ของการนมัสการซึ่งถูกต้อง คือรับพระพรรับความยุติธรรมรับสิทธิการทรงเลือกจากพระองค์ขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรข้าหลายมีความเข้าใจในพระวจนะนี้เพื่อหลายจะตระหนักเสมอว่าจะต้องดำเนินชีวิตเป็นที่ถวายเกียรติพระองค์และนมัสการพระองค์ ขอให้ชีวิตของหลายเป็นชีวิตแห่งการนมัสการอย่างแท้จริงอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญพรครับ